ไปดูการหารือแนวทางความร่วมมือระหว่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสได้เข้าพบแม่ทัพภาคที่ สี่ หารือแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือ พร้อมรับทราบสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พลโทสารติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ พร้อมด้วยพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่ สี่ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้าและคณะต้อนรับนายตีแยรีมาตู เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย นายเซบาสเตียงเดอโวชานี เลขานุการเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
ครับ
นายอูแบโกลาริส ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและการค้า นายซาวิเยโกเมส ผู้ช่วยทูตฝ่ายความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และอุดมศึกษา จ่าสิบเอกอเล็กซิส เฮิร์สซิก หัวหน้าหน่วยปฏิบัติการด้านความมั่นคง ในโอกาสเข้าพบแม่ทัพภาคที่ สี่ เพื่อรับทราบข้อมูลสถานการณ์ความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และหารือแนวทางการส่งเสริมความร่วมมือในด้านต่างๆค่ะ
แม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่กล่าวว่าเป็นโอกาสที่ดีที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้าได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อสร้างความเข้าใจต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ชายแดนภาคใต้และบทบาทหน้าที่ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า สิบเก้า ปีสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากโดยในปัจจุบันได้บูรณาการทุกภาคส่วนแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้ปัจจุบันการก่อเหตุลดลงอย่างมากและอีกประเด็นก็คือเรื่องของยาเสพติดโดยได้ร่วมกับประเทศมาเลเซียในการแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาหลักของชาติเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความสงบสุขในการดำรงชีวิตต่อไปครับ